ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการเขียนเว็บนะครับ โดยใช้ React.JS นะครับ เป็น library ตัวหนึ่งนะครับ ที่เหมาะสำหรับเขียนเว็บแบบ Single Page นะครับเว็บแอปก็คือผมจะใช้เป็นตัว CDN นะครับ ก็คือเอาสคริปต์มาแปะนะครับ ไม่ได้ลงเป็นในเชิงของ Node Module อะไรทำนองนั้นนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเคยลองมาเขียนบนมือถือนะครับ แล้วก็ลองไปลองโหลด Termux ลงอะไรมาเรียบร้อยแล้วล่ะแต่รู้สึกมันจะมีปัญหานะครับ ก็เอาเป็นว่าลองเป็น CDN นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ Code Editor สักตัวหนึ่งนะครับ จากนั้นผมจะทำการสร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค ผมจะเซฟไฟล์เป็น index.html นะครับ ก็จะใช้เป็นไฟล์ html แล้วก็เซฟไปอ๋อขออภัยครับเซฟผิด <laughs> โอเค เดี๋ยวแก้ไขยังไงอ๋อ save as ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะฮะนะครับ จากนั้นผมจะทำการขึ้นโครงนิดนึงนะฮะ HTML ใส่ head ลงใส่ head เข้าไปนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมจะไปเอาลิงก์ CDN เข้ามานะครับ ซึ่งผมก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาดูกันก่อนนะครับ ว่าเราจะทำการ import อะไรเข้ามานะครับ ตัวแรกก็จะเป็น React นะครับ development.js นะครับ ซึ่ง CDN ก็จะมี 2 แบบนะครับ ก็จะเป็นแบบ development กับแบบ production นะครับในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นdevelopment ไปก่อนนะครับ ตัวที่ 2 อันนี้ก็จะเป็น React DOM นะครับสำหรับใช้ในการ DOM element ต่างๆนะครับ ของ React นะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็น Babel นะครับ ก็สำหรับเอาไว้เขียน JSX นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก๊อปมาก่อนก๊อปยากนิดนึงนะครับ โอเค คัดลอกนะครับ จากนั้นผมก็จะมาแปะไว้ที่ head นะครับ โอเค ตรงนี้อาจดูรกนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นผมจะสร้างแท็ก div มาตัวหนึ่งนะฮะจากนั้นผมจะกำหนด id นะครับ id เป็นอะไรเนี่ย root ก็ได้นะครับ ง่ายๆ จริงๆ เป็นอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นผมจะทำการใส่แท็กสคริปต์ลงไปนะ ตรงนี้ให้เรามาทำการระบุ type นิดนึงนะครับ เราจะใช้เป็น type text นะครับ text babel นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกไหมก็ เอาเป็นละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ โอเค text babel นะ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับเป็นเขียน JSX นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับในโหมด development นะครับ ก็จะไม่ค่อยเหมาะในโหมด production เท่าไหร่ จากนั้นนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง react dom นะครับ dot render เนื่องจากเราทำการ import นะครับทำการนำลิงก์เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ react dom dot render นะครับ จากนั้นก็จะเป็นส่วนที่เราต้องการที่จะทำการrender ออกไปนะครับ ผมจะใส่เป็นแท็กแบบนี้ไปก่อน อย่าเพิ่งงงนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไปนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเขียนนะใครที่เคยเขียนแล้วก็จะอ๋อเลยนะ document นะครับ dot get element by id นะครับ ตรงนี้เราทำการ dom id ที่ชื่อว่า root นะครับ ที่เราเขียนลงไปใน id ตรงเนี้ยนะครับ ใน tag div นะครับ ผมก็จะใส่ลงไป root นะครับแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราทำการสร้างclass app ขึ้นมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเขียนเป็นในแบบ functional นะครับ เพราะมันง่ายดีนะ <laughs> โอเค ผมพิมพ์มือถือไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับ อาจจะพิมพ์ช้านิดนึง จากนั้นผมจะทำการ return นะครับ ให้เราทำการใส่แท็กเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อเป็นการคุมทั้งหมดก่อน มันค่อนข้างบังคับ ไม่ค่อนข้างนะครับ มันบังคับว่าเราต้องใส่แท็กได้แท็กหนึ่งคุมนะครับ เราจะใส่เป็นแท็กแบบนี้ธรรมดาเฉยๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นแท็ก div ก็ได้นะครับ โอเค ก่อนอื่นผมจะลองใส่ h1 ลงไปนะตามด้วย hi react js นะแบบนี้ อ่ะเรียบร้อยแล้วผมกด save นะครับ จากนั้นไปที่ไฟล์ที่เราทำการตรงนี้เป็นผมเซฟผิดนะ ผมกดลบไปก่อนนะทำการเปิดขึ้นมานะครับ โดยที่เปิดที่ Google Chrome แล้วกันนะครับ ผมจะเปิดที่ Google Chrome โอเค อ่ะสังเกตว่ายังไม่มานะครับ ถ้ายังไม่มาแบบนี้อาจจะมี error อะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่สามารถดูตัวคอนโซลได้นะครับ ก็ต้องไปเช็คที่โค้ดนะครับต้องเป็น return นะไม่ใช่ render ผมเขียนผิด โอเค save นะครับก็ไปที่เบราว์เซอร์เดี๋ยวผม refresh สักทีหนึ่งยังไม่มาแสดงว่ามี error หลายที่แล้วเนี่ย ผมขอเช็คสักครู่นะครับ ตรงนี้แอปนะครับ document get id root อาจจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไร ผมน่าจะจำผิดนะครับ อาจจะเป็น Next.js หรือเปล่า โอเคผม save refresh ใหม่นะครับ โอเคมาละนะครับ hi react.js นะครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะลองใช้พวกตัว state หรือว่าตัว use effect อะไรทำนองนี้นะครับ ผมก็จะทำการเอาเข้ามานะครับ ก็จะเขียนไปในเชิง destructuring นะครับ use state ผม import แค่ use state มาก่อนนะครับ เท่ากับ react เพราะปกติเวลาเราจะเรียกนะครับ เราต้องทำการเรียกแบบนี้นะครับ react use state แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราทำการกำหนดแบบนี้นะครับ เราก็จะไม่ต้องมา react use state นะครับ ก็ใช้แค่ use state อย่างเดียวพอนะครับจากนั้นผมทำการสร้าง state ขึ้นมานะครับ เป็น state ตัวเลขแล้วกัน count นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น set count โอเค เท่ากับ use state ครับผมกำหนดค่าเริ่มต้นเป็น0ไปก่อน จากนั้นนะครับผมก็จะให้มันแสดงค่าเขาออกมานะครับ ก็จะต้องเขียนเป็นในเชิง JSX นะครับ เดี๋ยวผมเว้นบรรทัดนิดนึง โอเค save นะครับ refresh ใหม่ ไม่ขึ้นน่าจะมี error นะ ผมคิดว่าน่าจะตรงเนี้ย br นะครับ มันต้องมีแท็กปิดด้วย โอเค refresh ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะโอเคมาละนะครับ สังเกตว่าตัวเขานะครับที่ผมเซตไปเป็น state นะครับ มันก็เป็น0นะครับ คราวนี้ผมจะลองสร้างปุ่มขึ้นมาสักปุ่มหนึ่งนะครับ เป็นปุ่ม button พิมพ์ช้านิดนึงขออภัยนะครับ ไม่ค่อยได้พิมพ์ในมือถือเลยผมใส่เป็น click here แล้วกัน จากนั้นผมจะลองรับมาดักอีเวนต์นะครับ on click เมื่อเราทำการคลิกที่ปุ่ม หรือว่ากดที่ปุ่มเนี่ย ก็จะให้มันทำการเข้าสู่ฟังก์ชันที่ชื่อว่า change state แล้วกันนะครับขี้เกียจคิด โอเค ก็ต้องใช้เป็นปีกาแบบนี้นะครับ เพราะว่าต้องเขียนเป็น JSX นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ เป็นฟังก์ชันchange state โอเค ผมจะทำการ set count นะครับ คือเพิ่มค่าทีละหนึ่งเมื่อเราทำการกดลงไปนะครับ ก็จะเป็น count บวก1โอเคนะครับ ผมกด save ลงไป ผมกลับไปที่เบราว์เซอร์นะครับ refresh นิดนึง ขอใส่เว้นบรรทัดให้มันดูง่ายนิดนึงนะครับ โอเค เมื่อผมทำการคลิกนะครับ สังเกตว่าเลขจะเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากมันทำการ re-render ใหม่นะครับ ทั้งชุดนะครับ โอเค แล้วค่าก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เมื่อทำการ refresh หน้าใหม่ สังเกตว่ามันจะกลับไปเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หลักการใช้CDN นะครับ ผมก็จะมา test ด้วยนะครับ ว่ามันเรามาเขียนโค้ดในมือถือแล้วมันจะ work หรือเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่ามันก็พอได้นะครับ แบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าจะไปเขียนจริงจังก็ไม่ work นะครับ <laughs> โอเค ในคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ